อรุณสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปอยู่นะครับ วันนี้พามาชมกล้วยไม้ เอื้องเขาแกะบลู นะครับ เขาแกะบลูงานกอ เนาะ รับไปติดต้นไม้ได้เลยนะครับ เขาแกะบลูงานกอ เป็นกล้วยไม้ป่าดอกหอมมากนะครับผมมีหนึ่งกอสองกอสามกอสี่กอห้ากอ ห้ากอครับผม อันนี้กอแรกเนาะ งานสวยครับ ไม้ป่าหน้าแล้งก็จะมีนี่เลยรากแน่นสมบูรณ์ หนึ่งกอนะ ราคาสุดถูกครับวันนี้ผมจะปล่อยแบบเหมาไปเลย สองกอ สมบูรณ์ครับ สองกอ รากสมบูรณ์ไม้ป่าแท้นะ สามกอ เป็นไม้ป่าแท้กอใหญ่สมบูรณ์เลยแต่ละกอมีสิบกว่าช่อเลยครับ สามกอแล้ว สี่กอ สี่กอ นะครับ ห้ากอ ห้ากอใหญ่สวยกอนี้ก็กอใหญ่เบ้อเร่อเลย ห้ากอนะครับผม งานห้ากอนี้ผมปล่อยในราคาแค่นะฟังราคานะครับ ราคาแค่ สามพันห้าร้อย บาท พร้อมส่ง ค่าส่งผมก็โดนไปประมาณหกร้อยแล้วครับ ผมปล่อยไปในราคาที่ต่ำกว่าทุนเลยได้มาเยอะครับก็เลยรีบปล่อยออก ปล่อยไปในราคาแค่ สามพันห้าร้อย บาทคืองานกอใหญ่เลย หนึ่งกอ สองกอ สามกอ สี่กอ และห้ากอ แต่ละกอใหญ่สมบูรณ์สวยทั้งหมดครับ เนี่ยครับ งานห้ากอใหญ่เลยผมปล่อยแค่ สามพันห้าร้อย บาทส่งฟรีเก็บปลายทางนะ ใครสนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผม แอดไลน์มาได้เบอร์นี้เช่นกันนะ จะปล่อยไปถูกๆเลยสำหรับงาน เขาแกะบลู ออกดอกเดือนเมษายนนี้ครับดอกทน หอม เลี้ยงง่าย นะครับเอาไปติดต้นไม้ได้เลยหรือใส่กระถางได้เลยสำหรับงานกอใหญ่ๆแบบนี้ ห้ากอแบบนี้งานกอนะครับผมปล่อยแค่ สามพันห้าร้อย บาทส่งฟรีนะ ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะ สามพันห้าร้อย บาทผมส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับงานเขาแกะบลูดอกหอม ดอกหอมมากสามบ้านแปดบ้านครับเป็นงานกอแบบนี้เลยหนึ่งกอ นะครับ สองกอ นะ สามกอ สี่กอ และห้ากอใหญ่ ห้ากอ นะครับใหญ่มาก โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ครับสำหรับเอื้องเขาแกะบลูตัวนี้ ผมจัดส่งให้นะ สามพันห้าร้อย บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มเขาแกะบลู นะเอาไปติดต้นไม้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับเราขายแบบนี้นะครับผมใครจะบอกว่าตรงปกไม่ตรงปกแต่เราถ่ายแบบนี้แล้วเราก็ส่งแบบนี้ครับ นะฮะ เราจะถ่ายแบบนี้เลยส่งแบบนี้นะครับงานไม้ป่านะผมบอกก่อนไม้ป่าไม่ได้สวยแบบ สวยกิ๊กเหมือนไม้ขวดนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะว่าใครจะเล่นไม้ป่าอันนี้คุณต้องเข้าใจด้วยนะครับ ใครสนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เนาะเขาแกะบลูห้ากอผมปล่อยไปแค่ สามพันห้าร้อย บาทพร้อมส่ง อันนี้ปล่อยมันได้มาเยอะผมก็ปล่อยออก นะครับโอเคครับ